ลิฟต์ที่คุณเคยกดเล่นอาจเป็นลิฟต์ที่คุณไม่มีวันได้ออกมาอีกเลย อย่ากดข้ามเพราะท้ายคลิปนี้มีสิ่งสำคัญที่อาจทำให้คุณเปลี่ยนชีวิต กลางดึกของวันหยุด กลุ่มวัยรุ่นสี่คนมาพักผ่อนที่โรงแรมในตัวเมืองเชียงใหม่ พวกเขากดลิฟต์รัวๆทุกชั้นหนึ่งถึงยี่สิบแค่เพราะอยากแกล้งคนให้ติด เสียงหัวเราะดังก้องขณะลิฟต์ค้างคนแปลกหน้าถูกขังอยู่นานนับชั่วโมง ฮ่าฮ่าลิฟต์ค้างแล้ว พวกมึงดูหน้าป้าคนนั้นดิ หน้าซีดเลยฮ่าฮ่าฮ่า วันต่อมาหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นนั้นถูกพ่อโทรตามด่วน เพราะแม่ป่วยเข้า ไอ ซี ยู พวกเขาต้องรีบลงมาจากชั้น สิบแปด เพื่อที่จะไปโรงพยาบาล แต่ลิฟต์ไม่มาเพราะลิฟต์ค้างอยู่ชั้นล่าง พอสักพักลิฟต์มาแล้วประตูก็เปิดออกเอง แต่ข้างในไม่มีใครอยู่มีเพียงความเย็นเยือก และเสียงลมหายใจของใครบางคนที่ไม่ใช่ของพวกเขา ใครอยู่ในนี้วะ ไม่รู้ดิกูหนาวแปลกๆว่า ลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ขึ้นลงเองทั้งที่ไม่ได้กด แล้วจู่ๆไฟดับเสียงกรีดร้องของหญิงแก่ดังขึ้น จะรีบไปไหนล่ะในเมื่อพวกมึงทำให้กูติดอยู่ที่นี่ กลุ่มวัยรุ่นพยายามกดเปิดประตูกดสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีอะไรตอบกลับนอกจากเสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบ และเงาดำที่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาจากผนังลิฟต์ วันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่โรงแรมเปิดลิฟต์ พบแค่เสื้อผ้ากองอยู่บนพื้น ไม่มีใครรู้ว่าเด็กสี่คนนั้นหายไปไหน แต่ในกล้องวงจรปิด เห็นลิฟต์เคลื่อนขึ้นไปชั้น สิบสาม โดยที่ไม่มีใครกด และเห็นเงาดำของหญิงแก่เดินนำหน้าเด็กกลุ่มนั้นเข้าไปในลิฟต์ กดเล่นแต่คนอื่นอาจไม่ขำ ลิฟต์ไม่ใช่ของเล่น และความสนุกบนความเดือดร้อนของคนอื่น อาจย้อนกลับมาปิดประตูชีวิตของคุณ โลกนี้มีกรรมและกรรมไม่ลืมใคร แล้วคุณล่ะถ้าอยู่ในลิฟต์นั้นจะทำยังไง คิดเห็นอย่างไรกับบทสรุปแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับ แล้วพบกันครับ